หนึ่งวันใน Bergen เมืองท่าหลักและเมืองที่ใหญ่อันดับสองของ Norway
ทำอะไรบ้างไปดูกัน
เริ่มต้นวันตอนเช้าด้วยการไปขึ้นรถรางโฟเยน
อันนี้เป็นจุดที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลย
เป็นการขึ้นเขาที่จะได้ชมเมืองแบบพาโนรามา
นอกจากจะได้ถ่ายรูปสวยๆแล้วเนี่ย ด้านบนเขายังมีเส้นทาง hiking ให้เดินเขาได้
มีสนามเด็กเล่นและคาเฟ่ ตอนเราไปได้เจอแพะภูเขาด้วยค่ะ
ส่วนตอนขาลงแนะนำให้ทุกคนไปรอรถราง
เลือกนั่งด้านหน้าจะได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้เลย
จากนั้นเราสองคนก็ไปเดินต่อในเมือง
จุดที่ต้องมาเลยคือ Bryggen เป็นอาคารไม้สีสีแบบดั้งเดิม ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก Bergen เนี่ยเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงว่าฝนตกบ่อยที่สุดในยุโรป มาเมืองนี้ก็จะเจอกับฟ้าครึ้มๆหน่อย หิวแล้วค่ะ มาหาอะไรทานที่ Fisketorget หรือว่าตลาดปลานั่นเอง มีขายทั้งของท้องถิ่นแล้วก็ปลาสดๆ เขาจะมีโซนที่นั่งเป็นเหมือนร้านอาหาร รวมของจากร้านต่างๆในตลาดมาให้เราสั่ง อร่อยดีนะแต่ราคาสูงใช้ได้ จากนั้นเราก็แวะถ่ายรูปเล่นริมน้ำกันต่อ ส่วนช่วงเย็นๆก็มาสวนสาธารณะ Byparken มีทะเลสาบขนาดเล็กกลางเมือง ส่วนอาหารที่ดังมากคือฮอทดอกร้านนี้ค่ะ เราเลือกลองเป็นเนื้อเรนเดียร์เพิ่งเคยลองทานครั้งแรกเลยค่ะ มากับซอสเบอร์รี่และมัสตาร์ด อร่อยเฉย ก่อนจะไปนั่งชิล เบียร์ท้องถิ่นของ Bergen ก็ต้องมาลอง อี พี หน้าย้ายประเทศค่ะ